นี่เพื่อนๆ ตอนที่เราขึ้นมานะ เจ๊ขึ้นมาทางโมโนเรลจ้ะ แต่ตอนขาลงนี้ เราลงเป็นเก้าอี้นะจ๊ะ วิวสวยงามมากเลยเพื่อนๆ ดูสิ นี่จ้ะ ไม่น่ากลัวนะ เหมือนกับที่เราไปเล่นสกีนะ ตามต่างประเทศมันจะเป็นกระเช้าอย่างนี้ให้นั่งจ้ะ นี่จ้ะ ดูวิวข้างล่างนะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยจ้ะ เหมือนเรานั่งเก้าอี้นะ ใช่ไหมเลียว เหมือนเรานั่งเก้าอี้เลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆ นี่คือเรานั่งเก้าอี้ลงนะจ๊ะ ก็ว่าห้ามเหวี่ยงนะจ๊ะเพื่อนๆ ห้ามโยกห้ามเหวี่ยงจ้ะ นี่จ้ะ หลังจากนี้เสร็จเราก็จะไปเช่าจักรยานปั่นไปเกาะทางนู้นนะจ๊ะเพื่อนๆ สวยงาม สวยงามจริงๆ เลย ไม่อันตรายนะ ใครมาเมืองนี้อย่าลืมนะจ๊ะ มาเที่ยวเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ดูข้างหน้าสวยมากเลย คราวหน้าเจ๊จะไปพักที่เกาะให้ได้นะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่คือขาขึ้นนะ เราเอากระเป๋าไว้ข้างหน้านะจ๊ะ ด้านข้างก็จะเป็นโมโนเรลนะจ๊ะ โมโนเรลขบวนหนึ่งจะมีสองตู้นะเพื่อนๆ ขาขึ้นขาลงจ้ะ นี่จ้ะ โมโนเรล นี่จ้ะ ทำดีมากเลยเพื่อนๆ อย่าลืมมาเที่ยวนะจ๊ะ เมืองนี้จะอยู่ทางภาคเหนือของเกียวโตนะเพื่อนๆ ถ้าเรานั่งรถไฟ JR มานะ จะมาสุดสาย แล้วก็นั่งของรถไฟท้องถิ่นมาอีก คนละ 750 เยนจ้ะ แต่เป็นขบวนเดียวกันนะเพื่อนๆ แต่เป็นรถไฟท้องถิ่น เพราะว่าพอมาถึงระหว่างทาง จะแยกออกมาสามขบวนนะ จะเป็นรถไฟของท้องถิ่นต้องเสียอีกคนละ 750 เยนจ้ะ นี่จ้ะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆ เจ๊อยากให้มาเที่ยวกันนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะหมดพื้นที่ที่เป็นดินแล้วนะจ๊ะ พอหมดส่วนที่เป็นดินแล้วเขาก็จะมีตาข่าย เป็นตาข่ายนะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เป็นตาข่ายรองรับนะ ในกรณีที่ว่าถ้าเกิดหล่นลงไปจ้ะ นี่จ้ะ เป็นตาข่ายมีไม้อยู่ด้านข้างนะ จ้ะ สองข้างนะ จะมีไม้กับตาข่ายรองรับ ถ้าเผื่อในกรณีที่ว่าหล่นลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆ คนขึ้นเก้าอี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะจ๊ะ ใกล้ถึงแล้วจ้าเพื่อนๆ ใกล้ถึงแล้วจ้ะ สวยงามมากเลยนะ นี่จ้ะ สวยจริงๆ เลยจ้ะ อย่าลืมนะจ๊ะ ถ้ามาเที่ยวที่นี่อย่าลืมมา เจ๊ขอให้นั่งนะ เจ๊ว่านั่งเก้าอี้จะสนุกกว่าจ้ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วจ้ะ
ありがとうございました。こちら左へお願いします。